ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะคืนนี้ได้วบบางแผนดงอูมิโนโชสอคนดองเชิญต้อนรับเอสพีกุสากเห็นว่าสกิลพาสซสิจากฮิวแล้วเพิ่มจามเมส่วนสกิลสามสร้างความเสียหายหมู่ถ้าได้คงน่าจะคู่กันอยู่นะอูมิโนโชทั้ง2คนเดาชํำมิตามาเหมือนกันคือสายโซเอช่วยกันดดรับความเสียหายในโอกาส50% เอาจริงสามารถเด้นสองคนเพราะจากสกิลพ s i ส,สิทีปลาเขียวข้องกับชาบ้าปราซิจินีมันไม่ใช่เอฟเฟกต์โดยสามารถดงมากกว่าหนึ่งอย่างของเราดองอูมิโนโชสองคนจิ่งปั่นบาปราซิจินีตอบผนองชูคราวที่โดนตีจนครบ3ามบถึงจะหายยิ่งเป็นความเีียหายมู่ยิ่งโดนหนักเริ่มจากสายมาโดนบ้าครบห้าอย่างแน่นอน แลวเวลที่เข้ามานะเปิดสกิล3โจมตีสัตรูทั้งหมดปาดเรียบมาบัฟปราเกิดพร้อมกันใดก็มี5อย่างโดนพนังโจมตีโดนพนังป้องกัน3าร30%โดนความเร็วยี่5าหนึ่งมิตามะและสถานะแช่แข็งพอเรามีอูมิโนโชสองคนได้ครบพอมีแค่1คนึคนจะโดนแค่3บัฟอย่างมากสุดแต่ถ้าเป็นคนตีเดี่ยว เบลยเยนยังม,มากระเสริบานคนที่ยาไม่มีบัฟ布拉เดาน้องโดดรับข้าสิหาจจะแจงหนึ่งสถานะหรือหาู่สสูดตีคนมีบัฟ布拉เดาน้องโดดอันนี้จะโดนแจกสองสถานะคือบัปราชิจินีจะทํางานร่วมกันทั้งสองคนนะคะคือมันจะไม่ได้เกี่ยงว่าปลาของคนนี้เดาอีกคนจะไม่แจกสถานะแค่เห็นพอจมีมีบัปราก็พอจะแจกสถานะให้ตหนอด อูมิโนโชเราทำมิตามากเหมือนกันก็จริงแต่จะต่างกันเล็กน้อยอูมิโนโชคนที่2เราสามารถทำสกิลสองเต็มก็แน่นได้แล้วตอนนี้เรื่องฮิวเอาไว้ที่หนังได้อูมิโนโชคนแรกทำความเร็ว HP กับเซฟวอนัสแม่นจามหรือว่า HP ให้ความเร็วรวมกันประมาณถ9ึงร้ออูมิโนโชคนที่2องจะทำเก่งแค่ด้านของ HP

ついてこられるかなわたたちの苦しみを癒してください。いいぞ、いいぞ、夢はもうかいません。それでも、甘く見る

おまよ私たちの苦しみを癒やしてください決<あ>は <laughs> <っ>ついてこられるかなみんな私殺し犬を突にしましょうが新たな光を生むのです 最後まで戦おう <laughs> お互いを求め続けましょう一人りしず終わる夢はもう叶いませんそれでも彼を <laughs> 故郷や <laughs> っと見つけた <laughs> わけには <laughs> 私たちの苦しみを癒してください迷惑<爆> <laughs> チ เดินน้องคนเดียวไม่หนุกเลยนะพอมีน้องสองคนช่วยกันโดดช่วยกันแจกสถานะจนกลิ่นน้องเชียมเรามันมีโน้ตต้สถานะกับจีชีนจีจิโอมาช่วยโน้ตความเสียหายเรื่องต้นดงโดยยิ่งรับมือเขาง่ายหน่อย ちょこまえにおか,ななかあならかん。バイバイキュひとりぼっちはもう怖くありません。